สวัสดีครับผม มื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีผสมมือครับผม เป็นมือสูตรปุ๋ยครับเนี่ย ครับปุ๋ยครับ สิบสามศูนย์สี่สิบหกครับโพแทสเซียมไนเตรตครับผม แล้วก็มาเริ่มไปเบิ่งเลยครับหรือวิธีจังไดครับ อันนี้หนึ่งกิโลครับเนี่ยเขาจะผสมมันนี่สองกิโล นี่ ทำใส่กันเลยครับนี่ไก่ตักครับ นี่เทลงไปเลยครับ มันนี้เขาผสมสองกิโลครับมันนี้ ครับ สองกิโล ทานหาขีดครับทานนี่ ทานนี่เป็นท่านไม้อะล่างครับไม้นนซี่เฮาล่ะครับนี่หาขีด น้ำน้ำขีดเครื่องครับน้ำนี่น้ำปลาเฮานี่แหละครับน้ำขีดเครื่องนี่ สองขีดมาลงมือเลยครับนี่ใส่หมดเลยครับน้ำ ใส่น้ำก่อนแล้วก็มาข้นครับนี่ โอ้มันเข้ากัน อืม อืม โอ้มันเข้ากันที่ละอืม ปุ๋ยครับ แล้วก็ นี่ครับพอเข้ากันดีแล้วครับหนึ่งข้าวเก่าทานซะเดียวครับ ทานไอหาขีดนะครับ ทานไม่หาล่าง ไม่นนซี่เท่านี้ คือน้องกบ ผมเลยครับเนี่ย ผมมันเข้ากัน ผมไปเรื่อยๆครับมันเข้ากันดีครับนี่ อืม โอ้ไปเรื่อยๆนะ แตกเบิดหรอครับนี่ขั้นตอนต่อไปฮะไม่ตั้งสี่ครับ นี่ ผักกระแยงเขียวเข้านี่ครับนี่ เอามาหล่อนครับนี่เทใส่ เอาห่อนผักพานผักกระแยงเขียวมันให้มันเข้ากันดีๆครับ มาผสมอีกเทีนึงครับ ก้น เข้ากันอีก กดมานี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาใส่มือท้องบังผสมน้ำครับ มือท้องบังนี่จะใช้ยื้อเครื่องขีดครับนี่นี่สร้างสร้างไว้แล้ว เครื่องขีดนะครับนี่สร้างไว้แล้ว เอาตอนมาผสมใส่ อุปกรณ์ที่จะใส่ตัวนี้ เป็นมือท้องบังนะครับเครื่องขีดนี่ มาโรยใส่สิ แล้วก็ข้นบัด ข้น ข้น ไปโรยอีก ผมเต็มนะครับ อืม มันก็ผสมมัน ผสมเกียร์ครับมันเข้ากัน สูตรนี้จวดอย่างเดียวครับนี่ ที่นี่ครับนี่เฉียดฟ้าเลยครับซุ้มเฉียดฟ้าครับ ฮะอีกเทียนึง นี่ครับ เอามา อีกรอบหนึ่งครับ น้องก้นอีกรอบนึงครับ แล้วล่ะครับ เดี๋ยวมาล่องกันเลยครับ เป็นจังได เนี่ยครับเนี่ย เชียงไปไกลๆกัน มา เบิ้ง มาล่องกันเลยครับ เห็นป่ะครับ เออนี่แหละ เอาเลยครับล่องเลยครับ ล่องเห็นเห็นเลยครับ แง่ไงกุบควร เกี่ยงตับ อ้าวมาที่นี่ อ่างาเบิง นี่ก็ก็มีแท่นอัดพร้อมครับนี่ แท่นอัดอย่างสวยงามครับนี่ สามสิบสองตันครับบอก ไม่แรงบ่ได้ใส่หรอกครับนี่นี่สิบตันกับห้าตันครับ เป็นเครื่องไฟที่อัดไปแล้วก็ หลายอยู่ด้วยครับ มาเบิ่งทีเบิ่งนี่บ่ นี่อัดไปแล้วนี่ลำโตมัน เป็นหัวปูดหัวโป เป็นท่อเท่าครับ ท่อฟ้าก็มีครับนี่ นี่ก็ท่อสีฟ้า นี่ ไปแล้ว นี่เบิ่งตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ใส่มือหัวครับนี่มือหัวเป็นบ่ใส่มือหัวสิเป็นสภาพนี่แหละครับนี่ บ่ได้ใส่มือหัวเนี่ยมือหัวสิเป็นสภาพนี่ครับนี่ อันนี้บ่ได้ติดเหลี่ยมนะครับนี่เป็นแบบนี้หมดนะครับนี่ เห็นบ่นี่ซุ่มซุ่มซุ่มใส่มือหัวครับนี่ มือหัวจะเป็นแบบนี้เมื่อเลยนี่ นี่ แต่ตะกี้สิบ่มีมือหัวครับนี่ที่เป็นแบบนี้แหละครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมีซ้ำนี้แหละครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ